สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็พบกับเราอีกแล้วนะครับ PT Home ตอนนี้เราอยู่กันที่
เขาจะเบื่อไหมพบบ่อย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเบื่อกันครับ
อ๋อยังเหลืออีกเยอะใช่ไหม
ยังต้อง เดือนนี้ยังมีอีกเยอะ
โอเคเอาเชิญ
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่เขมราฐนะครับ อุบลราชธานีนะครับ
ติดประเทศลาวเลยครับ
อยู่กับคุณพ่ออุดรเนาะคุณพ่อเจ้าของบ้าน
ค่ะ จ้า
ครับ ตอนเนี้ยก็คือบ้านของเรานะครับ หลังเนี้ยหลังที่เขมราฐเนี่ยก็จะเป็นแนว contemporary นะครับ โทนสี ครีมนะครับ ตัดกับน้ำตาลเข้มนะครับ ก็จะออกโทนสีน้ำตาลนะครับ ก็คือเป็นแนว contemporary สไตล์ของ PT Home นะครับ ก็จะมีเสาโชว์ก็จะเป็นกุด้วยกระเบื้องลาย3มิตินะครับ ก็คือเป็นแนวของเราอยู่แล้วนะครับ ตอนเนี้ยเรายืนอยู่ตรงที่เฉลียงหน้าบ้านเนาะพ่อเนาะก็เฉลียงก็คือมันก็จะมีราวกันตกสแตนเลสแล้วก็บันไดก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ก็คือชานพักนะครับ ก็คือ เป็นลายกระเบื้องโทนสีออกสีเทานะครับ ก็คือระเบียงหน้าบ้านของเรา ทีนี้กระจกประตูบ้านนะครับ เป็นประตู บานเลื่อนสไลด์นะครับ บานคู่ วงกบอลูมิเนียมอบขาว กระจกเขียวใสนะครับหนา 6 มิลนะครับ ตามมาตรฐานก็จะเป็น รอบนอกก็จะมีฝ้านะครับ ฝ้าก็เป็นเอกลักษณ์ของเราอยู่แล้วนะครับ ฝ้าภายนอกก็เป็นแนวของ PT Home นะครับ ก็คือพักหลังๆเนี่ย
ค่ะ
ถ้าลูกค้าติดตามเราบ่อยๆ จะรู้เลย มองเห็นฝ้าเพดานนี้ปุ๊บ คือรู้เลยครับ PT Home มาสร้างให้นะครับ
ค่ะ
<laughs> โอเคตาครับเชิญข้างในครับคุณแม่
สวยมากค่ะ
แม่เชิญข้างในครับ
ค่ะ
บางครับอัน
พ่อย่างเขาไปเลยพ่อย่างเขาไปเลยครับ
ครับ เด่นเด่นเป็นสง่านะครับ
บ้าน
ในหมู่บ้านนี้เราเด่นที่สุด
แถวเชียงเหนือนี่บ้านดินสมพู่
นั่นบ่ครับหลังนี้งามกว่ามูลบ่พ่อ
เขาขายลังละ2 ล้านนี่ครับ
โอ้ อันนี้มันถึง2 ล้านครับ
แถวเหนือ
โอเคนะครับแต่พอทีนี้เข้ามาด้านในนะครับด้านในนะครับการออกแบบดีไซน์ ค่อนข้างจะกว้างนะครับแบ่ง ในด้านในนะครับจะเป็น3ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำภายในตัวบ้านนะครับ กระเบื้องเนี่ยจะเป็นปูเป็นกระเบื้องลายไม้นะครับลายไม้ส่วนผนังภายในจะเป็นสีออกโทนสีขาว ฝ้าด้านบนจะเป็นตัว สองหลุม2 step นะครับจะมีไฟ LED 4 จุดและก็มีไฟ modern อยู่กลางนะครับ1จุดนะครับอันนี้เปิดนะครับ โอเคส่วนทีนี้ห้องรับแขกห้องนี้ค่อนข้างจะกว้าง ค่อนข้างจะกว้างเลยครับขนาดเท่าไหร่ครับ
48 ตารางเมตร
เฉพาะห้องรับแขกนะ48 ตารางเมตรสามารถแบ่งโซนได้เลยครับอันนี้เป็นทีวีนะครับมีปลั๊กพร้อมเรียบร้อยมีปลั๊กผม test เรียบร้อยแล้วครับสวิตช์ตรงนี้นะครับส่วน ข้างในจะมี3ห้องนอนนะครับเดี๋ยวดูห้องนอนที่1ก่อนแล้วกันนะครับห้องนอนที่1วงกบเป็นวงกบไม้สังเคราะห์นะครับตัวนี้กันปลวกนะครับทาสี กันอีกหนึ่งรอบนะครับประตูเป็นประตูลามิเนตนะครับ ลายสีน้ำตาล โดดขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะให้มันรับกับ พื้นห้องน้ำไอ้พื้นบ้านนะครับลูกบิดเป็นลูกบิดธรรมดานะครับเข้ามาด้านใน นะครับห้องนี้นะครับจะแบ่งโซนเป็น2จุดนะครับก็คือมีหน้าต่างของบานตัวนี้ติดเรียบร้อยนะอันนี้ ติดตัวมุ้งลวดให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ลูกค้าเพิ่มเงินนะครับตัวนี้เป็นตัวบานเรื่องส่วน ขนาดห้องนี้อยู่ที่ประมาณ
13.6 ตารางเมตร 14 ตารางเมตร
ห้องนี้14ตารางเมตรนะครับภายในเป็นสีขาวเหมือนด้านนอกมีบัวพนันเชิงนะครับ4นิ้วสีน้ำตาลโดดมานิดนึงส่วนด้านในจะเป็นกระเบื้องลายไม้ไฟมี1จุดนะครับ มีปลั๊กหัวเตียง2แล้วก็ ปลั๊กท้ายอีกจุดหนึ่งนะครับทีนี้มีข้อนี้นี่คือฟังก์ชันห้องนอนที่1นะครับ แล้วก็ มีแอร์ตัวแอร์นี่คือทางบริษัทเดินระบบไว้ให้ฟรีนะไม่ได้ติดตั้งฟรีนะครับแต่เดินให้ฟรีเฉยๆนะครับตรงนี้จะเป็นปลั๊กทีวีนะครับปลั๊กทีวีอาจจะมีขยับเพราะว่าตรงนี้มันเป็น ตอนออกแบบมาที่แรก ตัวนี้มันมีกระจกอาจจะขยับเลื่อนไปเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าจะหันหัวมาทางไหน นะครับเพราะไม่รู้ว่าทิศแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งอันนี้คือฟังก์ชันของห้องนอนที่1นะครับเชิญครับ
กว้างอยู่นะคะ
กว้างไหมแม่กว้างไหมแม่
ว่างไหมครับคุณพ่อ
ค่ะ
ตอนนี้มาห้องนอนที่2ก่อนนะครับห้องนอนที่2ขนาดเท่าไหร่ครับ
13.6 เหมือนกันครับ
ห้องนอนที่2กับห้องนอนที่1เนี่ยขนาดเท่ากันฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันก็เหมือนกันจะมีฝ้าเพดานมีไฟเป็น ซาลาเปาลายไม้1จุดนะครับตรงนี้จะเป็นปลั๊ก ตัวนี้จะเป็นปลั๊กทีวีแล้วก็ปลั๊กมี3ชุดนะครับส่วนหน้าต่างก็จะเป็นเหมือนกันกับห้องนู้นลายพื้นก็เหมือนกันนะครับเป็นลายไม้แล้วก็มีค่อนข้างจะสว่างอยู่แล้วก็ค่อนข้างจะกว้างสำหรับอยู่ด้วยกันไม่รู้นอน3คนยังได้เลยแม่ <laughs> 4คนเลย นะครับโอเคอันนี้เป็นฟังก์ชันห้องนอนที่2นะครับ
ครับก็แล้วก็เป็นห้องนอนที่3นะครับห้องนอนที่3นี่ก็จะเป็นคอนเซ็ปต์เดียวกันนะครับประตูUPVC ลายไม้นะครับลายไม้สีน้ำตาลเข้มนะครับขนาดห้องนอนตัวนี้อยู่ที่ 13.4 ตารางเมตรนะครับก็ใกล้เคียงห้องนอน 1 2 3 ขนาดพื้นที่จะใกล้เคียงกันนะครับก็จะมี ปลั๊กมี3จุดนะครับปลั๊ก3จุดตำแหน่ง เสียบสายอากาศทีวี1จุดนะครับโคมไฟเป็นโคมไฟซาลาเปานะครับโคมไฟซาลาเปา เป็นพื้นก็จะเป็นพื้นลายไม้เหมือนกันนะครับแล้วก็ปูด้วยบัว PVC บัวพื้นลายไม้นะครับปึ๊บก็จะมีตำแหน่ง ก็เรียก เอาไว้แอร์เป็นสำหรับติดตั้งแอร์ <laughs> เป็นเดินไฟเป็นบล็อกไฟนะครับ สำหรับติดตั้งแอร์ในอนาคต
สวยดีค่ะสวยดีค่ะ
โอเค ทีนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำตัวเนี้ยพื้นที่ 4.8 ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวดูที่ประตูก่อนแล้วกัน ประตูเป็น UPVC สีขาวนะครับแล้วก็มีแถบสีน้ำตาลรับกันกับวงกบนะครับลูกบิดเป็นลูกบิดตัวนี้เฉพาะห้องน้ำนะครับก็คือเราใช้เหรียญบาทไขขันล็อกกรณีที่ อาจจะมีเหตุอุบิเหตุอะไรก็ตามในห้องน้ำปุ๊บคนข้างนอกต้องการคนข้างในต้องการความช่วยเหลือใช้เหรียญบาทขัน ตัวนี้คือเป็นปลอดภัยนะครับปึ๊บเปิดเข้ามาในห้องน้ำนะครับโทนห้องน้ำเนี่ยก็จะออกสีขาวนะครับแล้วก็มีแผงกั้นสีดำนะครับ แผงกั้นเป็นฉากกั้นอาบน้ำนะครับก็จะมี ชุดสุขภัณฑ์ชักโครกนะครับเทสระบบน้ำโอเค นะครับมีระบบ กดเบากับหนักนะครับมี2ระบบนะครับก็จะมี
มีกระจกแยงด้วยนะ
กระจกแยง อ่างล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้าเป็นแบบตั้งนะครับเป็นแบบตั้งแล้วก็มีกระจกนะครับกระจก ปึ๊บ ทางชุดอาบน้ำนะครับชุดพื้นเนี่ยก็จะเป็น2 step นะครับก็คือแยกเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะครับโซนเปียกก็จะเป็นชุดสำหรับเราอาบน้ำอาบเย็นครับ เป็น test ระบบ ชุดฝักบัวก็จะเป็น2ระบบเนาะระบบ shower ระบบฝักบัวเนาะ
เอาผักบัวลูกตาอาบน้ำ
ถ้าเป็นเด็กๆชอบน้ำฝนก็ใช้ตัวใหญ่ครับ
อันนี้ยังไม่ได้ติดปั๊มนะเนี่ย เป็นธรรมดาน้ำแบบ
อันนี้น้ำประปาหมู่บ้านเนาะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ปั๊มยังไม่ได้ น้ำอุ่นใช้ได้แล้วนะน้ำอุ่น
ชุด accessory ก็จะมีที่วางสบู่ ที่แขวน ผ้าเช็ดตัว ครับราวแขวนผ้า เป็นไงครับคุณผู้ชมมี feedback ยังไงบ้างเดีย
สวยมากค่ะ
นะครับก็จะเป็น โทนห้องน้ำไฟห้องน้ำเราก็จะออกเป็น warm ไว้เนาะเป็นแสงนวลๆถนอมสายตาเนาะครับแล้วก็เป็นชุดตู้ control ของ
ตู้คอน sumer ตัวตู้คอน sumer นี่จะเป็นกันดูดในตัวนะครับ เป็น main 63 นะครับของ G-Safe นะครับ มีทั้งหมด 10 ช่องนะครับ คือจะแบ่ง main ออกเป็นมีวิสวิตช์ปลั๊กแล้วก็แอร์3ตัวที่ off ไว้ อันนี้ก็จะเป็นพัดลม แล้วก็ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นคือตัวนี้นะครับ ก็คือมีกัน leak แล้วก็ฟ้าผ่ากันรั่วนะครับ ถ้ามี ระดับเสี่ยงฟ้าผ่าผมไม่แน่ใจว่าเขากำหนดไว้เท่าไหร่ตัวนี้นะมันจะตัดอัตโนมัตินะพ่อ ก็เราค่อยเอาขึ้นเองนะครับบางทีถ้าเสียงฟ้าถ้ามันมีเสียงฟ้ามันจะตัดนะครับตัวนี้เราค่อยเอาขึ้นใหม่เพื่อมันป้องกันระบบ safety ในบ้าน
มัน ตัดก็ถึงไม่
มันไม่มีปัญหาอะไรครับ
เวลาเสียงขามา ตัดไม่มีปัญหา
โอเคครับทีนี้
ส่วนต่อเติม
ส่วนสุดท้ายของบ้านนะครับทีนี้เป็นงานต่อเติมนะครับอันนี้งานต่อเติมนะประตูจะเป็นบานเลื่อนตอนแรกอยู่ด้านในนะครับพอดีขยับมาอยู่ด้านนอกนะครับตรงนี้เป็นบานเลื่อนเดินเข้ามาปุ๊บ เดินออกมา ขนาดบันไดอ่ะบันไดจะเป็นลักษณะเดียวกันกับด้านหน้ากระเบื้องลายเดียวกันมีราวกันตกสแตนเลสนะครับมาทางนี้นะครับพื้นจะเป็นสีเทานะครับตัวนี้
ก็ไม่จ้า
จะเป็นโครงเป็นมุงเมทัลชีตนะครับเป็นหลังคาต่อเติมเมทัลชีตนะครับด้านนอกขยับออกมาจากตัวบ้านนะครับพื้นเป็นสีเทานะครับตัวนี้ส่วน เคาน์เตอร์จะเป็นตัวยาววางยาวนะครับขนาด3เมตรฝั่งนี้จะเป็น ชุดใส่แก๊สนะครับ ตัวนี้นะครับจะมี connect ตัวนี้จะเป็นที่วางแก๊สนะครับอันนี้แยกระหว่างแก๊สกับชุดใส่แก๊สออกแยกออกไปข้างในปูกระเบื้องให้เรียบร้อยเก็บรายละเอียดพร้อมส่วนฝั่งนี้ จะเป็นปลั๊กเพื่อใช้งานนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวชุดซิงค์อ่างล้างจาน2หลุมนะครับอันนี้ test ระบบเรียบร้อยติดปั๊มเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับตรงนี้ ส่วนนี้ ส่วนประตูหลังบ้าน จะเป็น ขนาด 82 เมตรเหมือนกันเป็นบานไม้นะครับแล้วก็เคลือบสีเรียบร้อยประมาณให้อ่านหน่อย นะครับเป็นประตูเป็นลาย อย่างนี้นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นกรุไม้ระแนงแล้วก็ปิด มุ้งลวดกันแมลงนะครับอันนี้ไฟจะดูเก๋ๆนิดนึง modern หน่อยนิดนึง เพื่อมากินข้าวข้างในนะครับก็ฟังก์ชันภายในก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ขนาดที่ต่อเติมออกมานี้3.5 คูณ น่าจะเป็น 7 7.8 หรือ 8.5 นะครับไม่แน่ใจต้องไปดูที่แบบครับนะครับ ส่วนอีกอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวนะครับอย่างอื่นมันก็ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้คือผนังเรียบร้อยทุกอย่างก็จบทุกอย่างที่นี่ไปหน้าบ้าน
ค่ะ
ไป
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแม่ยังไม่จบต้องไปถามความรู้สึกของแม่ก่อนครับว่ายังไงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับไป
ครัวก็ติดมันติดหัวให้เลยเด้ครัวก็ธรรมดา
ขอบคุณลูกทุกคน
บ้านก็
ดูแผงโชว์นู้นยังถ่ายนู่นน่ะเดียว
แผงอื่น
ถ่ายดูแผงโชว์อย่าถ่ายลงพื้นนะ
ไปครับเดี๋ยวเชิญ
ก็อันนี้เป็นข้างนอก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 ให้ดูข้างนอกข้างนอกจะเป็น
เปลี่ยน
อันนี้ลายตรงนี้มันจะเป็นตัวโชว์สองอันนะ ถ้าดูมิติแต่ต้องขออภัยด้วยลูกหลังนี้ค่อนข้างจะถ่ายรูปค่อนข้างยากเพราะว่าด้านข้างเป็นต้นไม้ทั้งหมดเลยแล้วก็ด้านหน้าก็เป็นต้นไม้ทั้งหมดเลย โอเคนะครับ
แม่บอกให้ตัดลงอยู่แล้ว
แม่นว่าแม่ตัดเล่นมาบอยพอเล่า
อ๋อ
แม่บอกให้ตัด
ไปนะ
อ๋อซุ่มเย็นดี
มันจมไว้ยังว่า
นวดซุ่มเย็นอ่ะพี่ยามาทีนี้
บ้านเมืองมันมีคนใหม่มาเกาะเลยบางอย่างจอย
อัน เดี๋ยวขอถามความรู้สึกของคุณพ่อเจ้าของบ้านเนาะ กับบ้านเป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อพอ สวยไม่สวย
สวยรู้สึกดีใจมากค่ะ
พอใจหรือเปล่าครับ
ขอบคุณลูกทุกๆคนค่ะขอให้ร่ำรวยนะคะ
โอ้ขอบคุณ ครับผมก็คือ
มีความสุขความเจริญจ้า
โอเคครับก็ขอบคือว่าก็ค่อนข้างจะ ขอบพระคุณแม่เหมือนกันเนาะที่ให้เกียรติขอบคุณพี่จักริดนะครับเจ้าของบ้านเจ้าลูกชายของแม่ นะครับที่มาสร้างบ้านให้แม่อยู่นะครับ
ลูกชายคนสุดท้อง
ครับ แล้วก็ขอบพระคุณความไว้ใจหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ขอบพระคุณคำชมนะครับตัวไหนที่มันไม่ดีแม่กับพ่อก็แจ้งได้เลยนะครับผมจะได้เก็บ
จ้า
อ๋อบ่เป็นอย่างที่เชียง
defect ให้นะครับ
จ้าจ้า
บาทเลย
เพราะว่ายังไงผมก็ต้องรับประกันอยู่อีกเหมือนเดิม
บ้านลุ่มผู้นี่
จ้า
นะครับ
ลำบากคนนอกลำบาก
ขอบพระคุณมากๆแล้วก็ผมก็คิดว่าหลังนี้น่าจะสวยที่สุดแล้วล่ะครับ
เขา ได้ เขาที่บ้านเขา
สวย
สวยที่สุดแล้วครับ
ถามเขาในเป็น
ในซอยนี้
ตามซอยนะเขาบอกว่าดูเด่นที่สุด
มาบ้านชาวบ้าน ดีกว่าเขาอยู่
ดูเด่นที่สุดใช่ไหมแต่พอดีมันมีที่ตรงนี้เนาะ
เลย
แต่ว่า
แม่เนาะมันถ้าเขาทำบ้านขึ้นมามันคง
จ้า
เป็นอย่าง
บังบ้านเราแต่คงมันค่อนข้างจะถมสูงไปนะครับ
เขาจะเรียนไปทำนี่นั่ง ที่ผมคิดว่าจ้ะ
สุดท้ายนี้ก็กลับขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วส่วน
จ้า
defect ยังไงมีรายละเอียดยังไงพรุ่งนี้ผมยังอยู่วันหนึ่งตอนเช้าพ่อก็เดินมาดูอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยแจ้งรายละเอียดก็ได้นะครับก็วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ
จ้า
ที่ได้มาทำบ้านแล้วก็ได้มาอยู่หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ
จ้า
ได้มากินข้าวได้มากินอะไร อันนี้ก็คือขอบพระคุณมากจริงแต่ทีนี้ ผมคุยกับพี่อังกฤษไว้ว่าวันที่รับมอบจริงๆเดี๋ยวพี่อังกฤษจะลงมาเองแต่ผมยังไม่รู้วันนะครับวันนี้ผมยังขออนุญาตยังไม่มอบกระเช้านะครับผมจะขอมอบพร้อมกับวันที่พี่จักริดมานะครับโอเคถ้างั้นก็ขอบพระคุณมากๆแล้วก็ขอบพระคุณ
จ้า อุ้ย จ้า
ทางทุกๆคนที่ติดตามนะครับ
จ้า
ก็วันนี้ผมไม่มีอะไรครับแล้วก็น่าจะอีกวัน2วันก็น่าจะเจอกันที่ศรีสะเกษนะครับก็ส่งจากนี้เสร็จก็น่าจะไปอีกหลังนึงนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามขอบพระคุณมากครับ
จ้าโชคดีนะลูกนะ
ครับแม่ขอบคุณ
ว่างาน
ค่ะ
ครับ
สำเร็จก็ไปหามาแม่ที่มาเนี่ยครับ
ค่ะค่ะ